เห็นพลังความโหดของบรรดานักหวดสักหลาดรุ่นน้า รุ่นลุง ไปจนถึงรุ่นปู่ทำเอาหลายคนรู้สึกเขินกันไปเลย ที่เห็นอยู่นี้คือบรรยากาศจากการประเดิมจัดการแข่งขัน เทนนิสอาวุโสมินิ โดยสมาคมเทนนิสลีกสูงอายุเพื่ออาชีพและสุขภาพ เลือกปักหมุดที่คอร์ตอินดอร์คุณภาพระดับโลก ภายใน AC Sport Center อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เป็นสถานที่ให้นักกีฬาวัยเก๋าจากทั่วประเทศ เดินทางมาโชว์ลีลาโฟร์แฮนด์และแบ็คแฮนด์กันอย่างเต็มเหนียว พลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน อดีตรองนายกรัฐมนตรีและอดีตผู้บัญชาการทหารบกในวัย 75 ปี ร่วมเปิดสนามในคู่ VIP เช่นเดียวกับซุปเปอร์เบิ้ม ธนากรศรีชาพันธ์ กัปตันทีมเดวิสคัพทีมชาติไทย ลัดฟ้าจากขอนแก่นมาสร้างสีสันโดยเฉพาะ งานนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากหลายภาคส่วน โดยเฉพาะสมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ส่งตัวแทนมาร่วมเปิดงานด้วย
สวัสดีค่ะ ชื่อธีราบุญญาดีกิติกรนะคะ เป็นรองเลขาธิการสมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทยค่ะรู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ ที่มีผู้ใหญ่ที่ยังสนใจแล้วก็ออกกำลังกาย แล้วก็ได้มาแข่งขันกันนะคะ วันนี้สุขภาพยังแข็งแรงตีกันได้ดีทุกคนเลยค่ะ เทนนิสเนี่ยนะคะเป็นประโยชน์กับคนทุกเพศทุกวัยเลยไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็ก ๆ หรือว่าจะเป็นผู้ใหญ่ เด็กเล็กๆเนี่ยสามารถพัฒนาทักษะ ของร่างกายได้อย่างดีมากเลยนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่เนี่ยสามารถได้มาออกกำลังกายได้มีความกระฉับกระเฉงทำให้คนได้มี community ที่ดี ได้มาใช้เวลาว่างในการเนี่ยค่ะมาเล่นเทนนิสหรืออะไรเงี้ยทั้งดีต่อสุขภาพนะคะ แล้วก็ได้มิตรภาพที่ดีกลับไปด้วยค่ะ
จังหวะของการจัดทัวร์นาเมนต์เทนนิสอาวุโสในครั้งนี้ สอดรับกับมิติในเชิงบวก ที่ทุกฝ่ายต่างหวังว่าสถานการณ์ของโรคโควิด -19 จะคลี่คลายมากยิ่งขึ้น เอื้อต่อการจัดกิจกรรมต่างๆที่หลากหลาย ให้เม็ดเงินหมุนเวียนคล่องตัวขึ้นกว่าเดิม มีส่วนช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งในระดับชาติและท้องถิ่นต่างๆ ให้เกิดความคึกคักนำรอยยิ้มกลับมาอาบใบหน้าของคนไทยอีกครั้ง หลังจากเราทุกคนต่างต้องอดทนมาตลอด 2 ปีแห่งความอึดอัดและคลุมเครือ
คืองานในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณลอนเทนนิสมากนะครับที่ส่งทางตัวแทนของ ลอนเทนนิสมาเป็นประธานในพิธีนะครับสมาคมเทนนิสกีฬาลีกสูงอายุ เพื่ออาชีพและสุขภาพตั้งขึ้นมาก็ตามชื่ออยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นการแมตช์ที่ส่งเสริมให้ผู้สูงอายุเริ่มเข้ามาเล่นการเทนนิสกันมากขึ้น และก็เป็นการพัฒนาไปสู่ลีกเป็นพื้นฐานและก็เป็นเวทีที่จะรองรับให้กับนักกีฬาที่จะไต่เต้าขึ้นไปที่จะไปเล่นนะครับกีฬาเนี่ยไม่ว่าจะไปจัดที่ไหนนักกีฬาจะมีเยอะการออกกำลังกายคือเป็นยาวิเศษนะครับดีกว่าไปซื้อยาเพราะการออกกำลังกายเทนนิสบางท่านอายุ 73 ยังออกกำลังกายตีเทนนิสได้อยู่ปกติมันค่อนข้างที่จะเรียบง่ายตีคนเดียวก็ยังตีได้ในยามที่เราไม่มีใครเราก็ไปน็อกบอร์ดไปร่วมกับก๊วนเราก็ไปตีกับก๊วนหรือไม่ถ้าอยากมือพัฒนาก็เข้ามาแข่งขันลีกสูงอายุณปัจจุบันนี้ก็เปิดอย่างเป็นทางการณวันนี้แล้วนะครับ
เทนนิสยังคงเป็นกีฬาชนิดหนึ่งที่ครองใจชาวไทยจำนวนมาก ด้วยเอกลักษณ์ของการเล่นสนุกเร้าใจ ท่วงท่าอันสง่างาม ตลอดจนปรัชญาในการส่งเสริมน้ำใจเป็นนักกีฬา ช่วยปลุกความเป็นนักสู้ในหมู่ผู้สูงวัย รวมถึงสร้างพัฒนาการแห่งการเรียนรู้ที่ดี ให้แก่เยาวชนคนของชาติ
เทนนิสเป็นที่ทราบกันดีว่าเป็นกีฬาในความนิยม คนสามารถที่จะเข้าถึงไม่ว่าจะเป็นเด็กเยาวชน ผู้สูงอายุหรือแม้แต่ผู้สูงวัยทั้งหลายนั้น เป็นกีฬาที่สร้างสีสันให้กับผู้ที่มีโอกาสเข้ามาสัมผัส ต้องเรียนว่ากีฬาเทนนิสไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของมิติเพื่อสุขภาพเท่านั้นเอง แต่ว่ามันยังเป็นมิติเพื่อสังคมอีกด้วย การที่จะมาพบปะมิตรสหายเพื่อนฝูงนะจากการที่มีกิจกรรมเทนนิสนะเป็นกีฬาที่สามารถที่จะสร้างในเรื่องของมูลค่าทางเศรษฐกิจเป็นอย่างดี ซึ่งเห็นได้ประการหนึ่งสมัยที่พาราดอนนี่กำลังดัง การนำเข้าของไม้เทนนิสหรืออุปกรณ์เทนนิสเนี่ยสูงตั้งหลายเท่าตัว ฉะนั้นในเรื่องของเทนนิสนี่ไม่ใช่เฉพาะในเมืองเท่านั้นเอง ในแต่ละท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นภูมิภาคหรือว่าโรงเรียนหรืออะไรก็ได้เห็นถึงความสำคัญอันนี้ที่จะใช้เป็นเกมในการที่จะให้คนได้เข้าถึงนะเพราะว่าเอื้อประโยชน์ทั้งในเรื่องของ กีฬาคุณภาพชีวิต แล้วก็ในเรื่องของสร้างมูลค่าเชิงบวกให้กับเรื่องของเศรษฐกิจอีกด้วยครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีครับ
เทนนิสถูกบรรจุเป็นหนึ่งใน 14 ชนิดกีฬา ในการแข่งขัน Thailand Open Master Games มหกรรมกีฬาระดับชาติสำหรับผู้มีอายุ 35 ปีขึ้นไป ซึ่งเตรียมเปิดฉากเป็นสมัยที่ 2 ระหว่างวันที่ 8 ถึง 16 มกราคม 2565 โดยจังหวัดสงขลารับหน้าที่เป็นเจ้าภาพ โดยความมุ่งหวังว่าเสน่ห์แห่งกีฬาแร็กเก็ตปะทะลูกสักหลาดจะมีส่วนช่วยดึงดูดมวลชนเข้ามาในพื้นที่ อันหมายถึงการค้าการขาย มิตรภาพ และความสุขในหมู่คนรักกีฬา คลิปนี้ดูแล้วชอบ ชมแล้วใช่ ทีมงานขอกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Awake Media ของเราด้วยนะครับ และพบกันตอนต่อไป